สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีที่ได้พบกันในช่อง Cat Club นะคะ และเรากำลังอยู่ในช่วงทาสแมวรีวิวค่ะ วันนี้เราจะรีวิวอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะนำมารีวิวก็คือ แผ่นดักทรายแมวนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงเคยเจอกับปัญหาเวลาที่น้องแมวเข้ากระบะทราย แล้วแมวก็จะมีทรายแมวเนี่ยติดเท้ามานะคะ ทุกคนเคยเจอกันบ้างไหมล่ะคะ เราเนี่ยเจอเป็นประจำเลยล่ะค่ะ เศษทรายเนี่ยเต็มบ้านไปหมด ต้องกวาดต้องโกยกัน แต่วันนี้เรามีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือแผ่นดักทรายแมว แผ่นนี้จะช่วยดักทรายที่ติดเท้าน้องแมวออกมานะคะ อาจจะช่วยดักได้สัก929ของเท้าแมวก็ยังดีค่ะ เมื่อเวลาที่น้องแมวทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแมวกระโดดออกมาทางกระบะทราย ก็จะเจอกับเจ้าแผ่นดักทรายเนี้ยค่ะ โดยลักษณะของมันก็จะเหมือนกับพลาสติกที่มี2ชั้น ชั้นล่างก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นเหมือนตาข่าย พอวางเอาไว้ แล้วพอแมวเข้ามาเหยียบ เศษทรายที่ติดเท้าน้องแมวออกมา ก็จะหลุดออกมา แล้วก็ล่วงบนแผ่นตาข่าย ผ่านแผ่นตาข่ายลงมา แล้วก็ไปอยู่บนแผ่นพลาสติกเรียบๆ ก็จะช่วยดักทรายที่ติดเท้าแมวออกมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ พอสักวันสองวัน เราก็สามารถนำทรายที่อยู่ใต้แผ่นดักทรายเนี้ยไปเทลงในกระบะกลับคืนไปใช้ใหม่ก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะ เนี่ยเราซื้อแบบขนาดใหญ่มาเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์ L ขนาด 55 คูณ 70 เซนติเมตรนะคะ ตรงเนี้ยก็จะมีแบบเป็นพวกตีนตุ๊กแกนะคะ ปิดเอาไว้เพื่อกันทรายหกหล่นออกมาด้วยนะคะ แล้วตัววัสดุที่นำมาใช้ของแผ่นดักทรายเนี้ยก็เป็นพลาสติก สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ อันเนี้ยเราก็ซื้อมาในราคา100กว่าบาทเองค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ กำลังเข้าห้องน้ำอย่างฟินเลยอ่ะ ทามะ ทามะทำอะไรอยู่ ออกมาเร็วๆ โมจิจะเข้าห้องน้ำบ้าง ทามะออกมาเร็วๆ ทามะไม่ไหวแล้ว เร็วๆ โอเค โอเค เอาโมจิเข้าไปก่อนสิ โมจิเข้ามาก่อนนะ ทามะอย่าแอบดูโมจินะ ไม่แอบดูหรอก เดี๋ยวจะดูให้ ดูซ้าย ดูขวา ไม่มีใครมาแอบดูโมจิเลย แล้วเมื่อไหร่โมจิจะเข้าเสร็จสักทีเนี่ย ก็รอก่อนสิ แป๊บหนึ่ง กำลังเบ่งอยู่นะ อุตส่าห์ให้เข้าก่อนแล้วก็ยังทำมาชักช้าอีก มาเร็วๆ ยังไม่หายปวดเลย ก็ได้ก็ได้ ออกมาแล้วนี่ไง อย่าพึ่งสิ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน อ้อย เกือบไม่ทันน่ะ